คุณรู้จักอดีตของคนใกล้ตัวดีแค่ไหน
Mum, will you tell me about your lives before in Nagasaki?
あん時は一人で立ってられんかったんです。
あの辺は原爆で何もかも吹っ飛んじゃったから、しばらくは本当に大変だった。
A Pale View of Hills ลางรักที่กลางเขา ภาพยนตร์สุดละเมียดแห่งปี ดัดแปลงจากนิยายเรื่องเยี่ยมของคาซูโอะ อิชิงุโระ นักเขียนชาวอังกฤษเชื้อสายญี่ปุ่น เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม ช่ำชองการเล่าเรื่องของความทรงจำที่คลุมเครือ ความผิดที่ไม่มีใครเอ่ย และความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ถ้อยคำอันเยือกเย็น สร้างชื่อจากงานเขียนอย่าง The Remains of the Day และ Never Let Me Go ที่ต่างถูกเอาไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรื่องเยี่ยม รวมถึงในปี สองพันยี่สิบสอง บทภาพยนตร์ของเขา เยื่อง Living ก็กลายเป็นหนึ่งในผลงานภาพยนตร์ชิงออสการ์นิกิ นักเขียนสาวไฟแรง ลูกครึ่งญี่ปุ่นอังกฤษ ผู้กำลังเริ่มต้นเส้นทางของตนเอง โดยการเขียนหนังสือเล่มแรก หนังสือที่ว่าด้วยเรื่องราวของแม่ อย่างเอสึโกะ หญิงผู้สงบนิ่ง ที่เก็บซ่อนบางสิ่งไว้ในดวงตาแสนเศร้า เรื่องราวอันเจ็บปวดในอดีตของแม่ พานิกิย้อนกลับไปยังนางาซากิ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นยังไม่ฟื้นจากบาดแผลสงครามโลกครั้งที่สอง เอสึโกะในวัยสาวได้พบกับซาจิโกะ หญิงสาวผู้หวังหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดน พร้อมกับลูกสาวตัวน้อยอย่างมาริโกะ
わかるわよ。私たちは似てるもの、とっても。
การมาเจอกันของคนสองคนที่ต่างถูกถ่วงด้วยอดีตที่หลอกหลอน ความทรงจำที่เริ่มทับซ้อน จนไม่อาจแยกได้ว่าใครกันแน่ที่พูดความจริง และความทรงจำใดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดบาดแผล
君があの日被爆せんやったとは本当によかったと思うとるとよ。
In Britain, as soon as I said I was from Nagasaki, they just thought of one thing. They thought of the atomic bomb, place of death and devastation. And this was quite strange for me, because for me, Nagasaki was a place, was indeed a place of hope and optimism.
A Pale View of Hills คือผลงานนิยายเล่มแรกของคาซูโอะ อิชิงุโระ ถูกตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง งานเปิดตัวที่เผยให้เห็นแนวทางสุดเฉพาะตัวของเขา ที่มักเล่าเรื่องราวสลับไปมาระหว่างอดีตและปัจจุบัน รวมถึงบรรยากาศที่อัดแน่นด้วยอณูแห่งความเหงา และห้วงอารมณ์แห่งความรู้สึกผิด
I'm hoping it'll be a film that will um, be quite universal and timeless, because in the end it's, it's about how people recover from the worst things.
Sorry. Did I wake you up?
กว่า สี่สิบ ปี หลังจากนิยายออกสู่สายตาผู้อ่าน เคอิชิคาวะ ผู้กำกับสายคุณภาพ จาก Traces of Sin และหนังยอดรางวัลอย่าง A Man ที่คว้าแปดรางวัลใหญ่จากเวที Japan Academy Film Prize ใช้ความสามารถในการเล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยความสงบนิ่ง แต่สั่นสะเทือนอยู่ภายใน ดัดแปลงเรื่องราวอันละเอียดอ่อน ซ่อนไปด้วยหลายความรู้สึก สำรวจความทรงจำและความเจ็บปวด จากนางาซากิถึงลอนดอน จากยุคฟื้นฟูหลังสงคราม สู่ยุคทุนนิยมที่กำลังกลืนกินอดีต
悦子の語りとして、えーと、書かれてるんですけれども、それを映画版ではにきを通して母親のお話を聞いていくっていう、そういう形に少し変えさせてもらったんですね。で、それはやっぱり自分がそういうふうにこの小説を読んだからなんだと思います。
次郎はあんたには優しかね。
Sound wonderful. Not true.
ฮิโรเสะ ซึสึ นักแสดงสาวเจ้าบทบาทจาก Our Little Sister และ Wandering พร้อมมอบสุดยอดการแสดงในบทเอซึโกะ ถ่ายทอดความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ที่ต้องเลือกเส้นทางของชีวิต ในยุคที่ประเทศยังไม่รู้จักคำว่าเสรีภาพ
君にももう少し母親らしく振る舞ってもらえたかよ。
母親らしく振る舞うって何？今まで言ってきたいろんな言葉、諦めるってこと？私のせいなんです。
あんたのせいじゃなか。
いいえ、マリコ！大丈夫ね。希望のあるとやもん。
A Pale View of Hills ลางรักที่กลางเขา สิบหก ตุลาคม ในโรงภาพยนตร์ การันตีความบาดลึกถึงขั้วหัวใจ ด้วยเสียงปรบมือดังสนั่น Standing Ovation ยาวนานกว่า เจ็ด นาที ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ สื่อชั้นนำต่างยกให้เป็น เพชรเม็ดงามที่ต้องสัมผัสในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราเนี่ยครับว่า เรื่องราวไหนในประวัติศาสตร์ที่คุณลืมไม่ลง ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง บาดลึกกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย